เที่ยงร้องทุกข์ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เรามาว่ากันในเรื่องของการซ่อมถนนอีกแล้วอย่าเพิ่งเบื่อกันครับลักษณะของการซ่อมถนนนั้นบางทีแม้ว่าเรื่องมันจะดูเหมือนกันแต่ว่าด้วยภูมิศาสตร์ที่ตั้งของแต่ละที่มันต่างกันก็ทำให้เรื่องต่างกันได้อย่างที่นี่ฮะถนนเชื่อมหมู่4หมู่8ตำบลบางแก้วหมู่ที่3บางจะเกรงอำเภอเมืองสมุทรสงครามสมุทรสงครามเป็นจังหวัดที่อยู่ติดกับทะเลนะฮะ ดังนั้นเวลาถนนพัง และเป็นถนนที่อยู่ใกล้ชิดติดกับทะเลมากๆนะฮะสิ่งที่ส่งผลกระทบอย่างแรงต่อการบูรณะซ่อมแซมถนนคุณผู้ชมครับ มันคือเรื่องของน้ำทะเลขึ้นแล้วก็น้ำทะเลลงหรือว่าน้ำขึ้นน้ำลง ถนนระยะทาง5กิโลเมตรตอนนี้พังมานาน20ปี ซ่อมแซมได้บ้างไม่ได้บ้างบางช่วงก็ดีบางช่วงก็ไม่ดีเพราะอย่าลืมนะฮะว่าน้ำขึ้นน้ำลงมีอยู่ทุกวันชั่วนาตาปีไม่เกี่ยวกับฝนตกหนักหรืออะไรทั้งนั้นจะฝนหนักหรือฝนไม่หนักน้ำมันก็ขึ้นน้ำมันก็ลงอยู่ทุกวันนะเป็นอิทธิพลของพระจันทร์ที่มีต่อโลกดังนั้นครับลำบากที่สุดคือช่วงน้ำทะเลหนุนสูง น้ำเนี่ยมันจะดันขึ้นมาแล้วสูงบางทีเนี่ยกว่า10เซนติเมตรตอนฝนตกก็หวั่นจะเกิดอันตรายอีก ทีนี้สิ่งที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้เลย 1. ถ้าคุณซ่อมแบบเดิมคือให้เป็นถนนลูกรังแล้วเอาลูกรังไปถมแล้วแบบเดิมเป็นอย่างเงี้ยก็ชั่วนาตาปีเหมือนกันแหละฮะตราบใดก็ตามที่โลกยังมีพระจันทร์น้ำยังขึ้นน้ำยังลงมันก็เป็นแบบนั้นดังนั้นสิ่งที่ควรจะทำได้แล้วคือการยกระดับถนนให้พ้นจากระดับน้ำสูงสุดในขณะที่น้ำขึ้นแล้วจากนั้นเลิกซะถนนลูกรังเพราะคลื่นซัดมาน้ำขึ้นมายังไงก็ทลาย เปลี่ยนเป็นลาดยางไหมหรือจะเปลี่ยนเป็นคอนกรีตไปเลยทีเดียวเอาให้เสร็จฝากด้วยแล้วกันนะฮะเพราะว่าตอนนี้ ชาวบ้านแถวนั้นก็อย่างที่บอกนะฮะชาวบ้านแถวนั้นเมื่อ 20 ปีที่แล้วกับชาวบ้านแถวนั้นณปัจจุบันจำนวนต่างกันมากและจำนวนการใช้รถบนท้องถนนแต่ละถนนก็ยิ่งมากขึ้นมากขึ้นเป็นเงาตามตัวดังนั้นส่งไปที่อบจ.สมุทรสงครามครับ กรุณาช่วยทำให้ถนนเส้นนี้กลับมาใช้ได้อีกครั้งแล้วใช้ได้แบบสะดวกสบายพอเหมาะพอควรกับสิ่งที่รัฐบาลหรือว่าเงินของท่านมีแต่ไม่ใช่ที่เป็นอยู่แบบนี้อย่าลืมครับว่าถ้าท่านมีทุกข์ส่งทุกข์ของท่านมาที่เราเพราะทุกข์ของท่านคือทุกข์ของเราและนี่คือเที่ยงร้องทุกข์ครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ